ก็บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ก็สวัสดี FC ลูกค้าสวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้ มีรถไถ มานำเสนอครับก็จะเป็น เจ้ายักษ์เขียวครับจอนเดียร์5310 2 เพลาครับโฟวิน อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับอุปกรณ์จะเป็น ใบดัน ผาน 6 เครื่องเกียร์ปกติครับ ระบบไฮดรอลิกปกติ แคมยกปกติ ก็ เปิดราคาที่ 189,000 บาทครับ ดูรถที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ร้านอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ นางรอง ก็ถ้าใครสนใจก็ โทรได้ครับ 0611088533 ครับ ก็รับแลกทุกรุ่นครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าคุณท่านขอบคุณครับ